เป็นยังไง
ดูสิ
น้ำเหรอ
ใช่ ขวานิดนึง
น้องพิงเป็นคนปรับนะ น่าจะถีบน้องพิงเป็นคนปรับ
อ่ะนี่
ซ้ายขวาน้องพิงปรับเป็น
เป็น ถ้าหัวตกน้ำนี่จบแล้ว จะเข้าต้นไม้นี่
โอ๊ยจะเข้าไปทำไม วนออกมา โยกไปข้างหน้าเลี้ยวซ้ายใช่ไหมคะ
ใช่
เลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้าย
นี่ คือโยกไปข้างหน้า
โยกข้างหน้านะคะวิธีการขับเรือ
ดู
แบบเรือถีบแบบนี้นะคะจะมีคันบังคับอยู่ข้างๆโยกข้างหน้าคือการเลี้ยวซ้าย เท้าเราก็ปั่นไปเรื่อยๆค่ะแล้วมันก็จะปรับเป็นซ้ายให้เรา ซ้ายอีกนิดนึง โอเค จากนั้นเราก็ปรับมาตรงแบบนี้ แล้วเราก็สามารถ ถีบให้มันเป็นแนวตรงไปอย่างนี้นะคะ ต้องระมัดระวังเรือที่อยู่ข้างหน้าด้วยนะคะ บรรยากาศดีดี สวยงาม แดดกำลังแบบสวยมากเลยตอนนี้แสงแดดสวย กระทบน้ำ ซ้ายหน่อยจ้ะซ้ายหน่อยจ้า
ถ้าไปแบบนี้ก็คือเลี้ยวขวานะครับ
เราไม่ขวาค่ะตอนนี้เราจะซ้ายนะคะ ไม่งั้นเราจะชน ซ้ายออกมาแบบ ซ้ายซ้ายซ้ายอันนี้ต้นไผ่โอ้โหปลิวตามลม โอ้โหชนต้นไผ่ตึง
รอแป๊บนึงนะครับ
เอ้ารอแป๊บนึงชาร์จแบตก่อนเติมน้ำ
ไปกัน
ถ้าน้องพิงเมื่อยน้องพิงก็พักเท้าได้แม่จะถีบให้เปลี่ยนกันถีบ
เมื่อยอ่ะแม่ แค่ถีบไป
ค่ะ เดี๋ยวเราเท้าหลบนะ
ไหวไหมเนี่ย
ไหวเช่น้องพิงปรับคันเร่งให้แม่กันแล้วกัน พวงมาลัย
อันนี้เหมือนผีไหม เหมือนผีปั่นไหม
<laughs> ไม่พูดอย่างนั้น
ได
ตอนนี้น้องพิงจะต้องทำไงคะ
้ ให้ตรงไปข้างหน้าก่อนให้ต้องเลี้ยวขวานิดนึง
ตรงไปก่อน ขวาทำไมอะคะ
เพื่อให้มันตรงไง
ตรงแล้วค่ะ นี่ต้องปรับซ้ายเลยค่ะลูก
เลี้ยวซ้าย
ซ้ายยังคะ
ซ้ายแล้วครับ
ซ้ายแล้วนะอย่าให้ชนนะคะ ซ้ายซ้ายซ้ายถอยนิดนึงก่อนลูกถอยนิดนึงอะ
ถอย แม่ถอย
มันจะชน
ถอย
โอ้ยตรงนี้เย็นสบายดีจังเลยอะค่ะ
ใช่ ตอนนี้กี่โมงแล้วครับ
อ้าวทีนี้ซ้ายออกไปลูก ซ้ายซ้าย อ้าวถีบ ตอนนี้เรากำลังจะมุ่งหน้าเข้าไปที่ท่าเรือตรงนู้น เราจะต้องปั่นอ้อมนี้ไปนะคะ ตามสเต็ป ปั่นอ้อมตรงนี้ไป
ต้องตรงต้องขวานิดนึง
น้องผู้พิง
นะ
น้องพิงปั่นมั่ง
แม่เหนื่อยเหรอ
นะคะ
แม่ถ้าแม่เหนื่อยแม่ก็หยุดก็ได้นะ
ฮะ
ถ้าแม่เหนื่อยแม่ก็หยุดก็ได้
หนูจะปั่นเองเหรอหนูจะเมื่อยอ่ะดิ
ไม่เมื่อยหรอก
หนูออกมาหน่อยสิลูกซ้ายออกมาหน่อยเดี๋ยวชนเขา
แม่ไม่ต้องปั่นก็ได้เดี๋ยวหนูปั่นเอง แม่ลองที่หนูปั่นเองได้ไหม
ไปเลย พาแม่ไปถึงฝั่ง หนูจะเมื่อยหรือเปล่า เดี๋ยวไปบ่นเมื่อยขากลางคืนนะ
สบายเหลือเกิน สบายเหลือเกิน
ไม่นอน สบายสบาย ที่ใจก็ขับกันไปไปทางรถสิลูก ซ้ายไป ดูซิจะพาแม่ไปได้ไหม <laughs> ไหวไหม
ไหว
ไหวนะ เก่งมาก นี่ค่ะพนักงานถีบเรือของเรา ชื่อว่าปือปิ๊ง แข็งแรงมากเลยค่ะคนนี้ค่ะกล้ามขาเป็นมัดๆเลยอะค่ะ <laughs> พ่อมาพอดีเลยเดี๋ยวเรียกพ่อมาช่วยจับเรือ จะลงลำบากไหมเวลาเราลงเรือมันจะไปไกลเห็นปะ สบายสบาย ถือใจก็คบกันไป คบกันไปโอ้โหแข็งแรงมากอ่ะ คุณพิงจะพาแม่ไปถึงฝั่งเลยเหรอ
ใช่
ไปให้แม่ถีบเลยใช่ไหม
ใช่
โอ้โห สุดยอด สุดยอด แป้ง เดินมาพอดี ประจวบเหมาะพอดี
เรือหรือคนให้ถึงฝันปัน
แล้วลูกอย่าเร็วเกินเดี๋ยวชน พ่อมาจับเรือหน่อยเร็ว